วันนี้เป็นวันของสาวๆ และเห็นแต่ของกินกันมาก
เล็บมือนางคุณ
เห็นแต่ของกิน
น้องท็อปเอาไปหมดแล้ว
พี่เมา พี่เมากินใหญ่เลย ดู ของกินมาอีกแล้วเหรอคะ อันนี้คือผลไม้พี่เมาบอกว่าไม่อ้วน อ้าว
ก่อนที่จะพิการจริง
เฮ้ย พี่มาตูมเหมาะว่ะ
เออลำพังพิการทางเพศก็แย่แล้ว
วันนี้ก็กิน ตึง ตึง ส้มตำเมื่อวานก็ส้มตำ วิดีโอค่ะ
ปลาร่าปลาร่า
เข้ามาห้องเราก็จะได้กินนี้ บทนี้เก็บมาตั้งแต่เช้าปะเนี่ย ต้องกินปลาร้า
กองนี้เขาเลี้ยงแต่ปลาร้า
มีจานเปล่า ใส่เข้าไปนิดนึงได้ปะ
แล้วแต่
ส้มตำหู
กินข้าวก่อนดิ น้ำตกหมูก็มี
เหม็นนะไปก่อนนะจะอ้วก
น้ำตกหมู
กินใหญ่เลยนะ อ้วกเราเนี่ย อ้วกอะไรนะเราอ่ะ
พี่เราจะข้าวอะไรจ๊ะ
เรามาอยู่สถานีตำรวจ
โอเคนะ
เราจะซื้อไว้ใส่ วันนี้เราทางเราได้หมดเงินกับร้านนี้ไปเยอะมากเพราะว่าประกันซื้อตลอดไปแกเอาอันใหญ่ดิอันใหญ่
ไหนอันใหญ่